เครื่องเจีย 4 นิ้ว เป็นเครื่องที่มีการใช้งานกันอย่างแพร่หลาย ปัญหาของการใช้งานเครื่องเหล่านี้ คือไม่สามารถปรับรอบความเร็วของตัวเครื่องได้ ทำให้ในบางครั้งเกิดปัญหา เพราะความเร็วรอบไม่เหมาะสมกับงาน ในวันนี้ผมมีเครื่องเจียประสิทธิภาพสูง ที่สามารถปรับความเร็วรอบได้จาก BOSCH มาแนะนำให้รู้จักกันครับ BOSCH GWS 900-100S เครื่องเจียขนาด 4 นิ้ว มาพร้อมฟังก์ชันในการปรับความเร็วรอบได้ถึง 6 ระดับ เริ่มตั้งแต่ 2,800 รอบต่อนาที และสามารถปรับได้เร็วสูงถึง 11,000 รอบต่อนาที ให้กำลังสูงสุดที่ 900 วัตต์ สวิตช์ปิดเปิดถูกออกแบบให้อยู่ในจุดที่ผู้ใช้งาน สามารถควบคุมการปิดเปิดตัวเครื่องได้ตลอดเวลา เพิ่มความปลอดภัยขณะใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถปรับเพิ่มหรือลดความเร็วรอบตามความต้องการได้อย่างง่ายดาย เพียงใช้นิ้วปรับที่บริเวณด้านท้ายของตัวเครื่อง ตัวเครื่องมีแรงสั่นสะเทือนน้อยขณะใช้งาน ช่วยลดอาการเมื่อยล้าของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานตัดแต่งชิ้นงานคอนกรีต งานไม้ งานตัดเหล็กและโลหะทุกชนิด เหมาะสำหรับช่างทั่วไปที่ต้องการเครื่องมือคุณภาพดี ไปจนถึงช่างมืออาชีพที่ใช้งานหนักอย่างต่อเนื่อง เช่นการใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรม เพิ่มความมั่นใจด้วยการรับประกันตัวเครื่องนาน 1 ปี และบริการหลังการขาย ทั้งการซ่อม และอะไหล่จาก BOSCH ประเทศไทย สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Factory Max BOSCH เครื่องเจียที่ช่างทั่วโลกไว้ใจ